หมูค่ะ ท้องหมูนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆชิ้นๆชิ้นๆนี้ค่ะอืม นี่คือมะขามเปียกใส่ไปแล้วนะคะ มะขามเปียกเข้าไปนะคะ ตามด้วยกะปินะคะ ใส่เข้าไปค่ะ เอาที่ชอบนะคะชิมดูนะคะ ล้างผักให้สะอาดค่ะ นี่นะคะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าเอามาทำเป็นพิธีให้พวกเจ้าเบิ้งซื้อ วันนี้จะแกงผักกาดนะคะ พอสักพักหนึ่งนะคะก็ต้มเลยค่ะ เอาผักใส่เลยเนาะ เอาผักใส่ฟู ฟึบเลยใส่เยอะๆเลย นะคะ ใส่ให้เต็มหม้อเลยค่ะ ที่ล้างไว้นะ โอเคไหมโอ้สุดยอด ให้ดูหน้าตานะคะ จะเก๋แค่ไหน จะอร่อยแค่ไหน คอยละเมื่อย เมื่อยเดียว อืม รอสักพักหนึ่งนะคะ ผักให้มันเปลี่ยนสีแล้วก็จะเป็น จอผักกาดเลยค่ะ อร่อยนะคะแล้วก็มีพริกทอดมีกระเทียมเจียวนะคะโรยลงไปค่ะนะคะอร่อยมาก สุดยอดเลยค่ะอาหารมื้อนี้นะคะสำหรับดิฉันชอบมากที่สุดเลย นี่เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะจอผักกาดของเราอร่อยอร่อยนะคะวันนี้สุดแซ่บเลยค่ะ นี่คือกระเทียมเจียวกับพริกทอดที่รออยู่นะคะสุดอร่อยขาดไม่ได้เลยก็คือนี่แหละค่ะนะคะ เออลืมบอกอะไรเทคนิคนิดนึงนะคะ texture นิดนึงนะคะ คือถั่วเน่าต้องมีด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะจอผักกาดวันนี้นะคะ ร้อนๆเลยค่ะร้อนๆเลยค่ะเอาก็ อืมคุณน่ะน้ำสดน้ำแซ่บค่ะพี่น้อง นัวที่สุดเลยนะคะ นัวมากโอเคนะคะวันนี้ ขอแซ่บก่อนนะคะขอบคุณค่ะ